สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายวันนี้มาพบกับสองสาววานรคือเก่าค่ะพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บสู่พี่น้องกินได้อีหยังน้อมื้อนี้สู่พี่น้องกินได้หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้องหมกหน่อไม้หมูสามชั้นเนาะเมเมนูประจำสองสาววานรผักเฮาก็มีหยังมาติค่ะพี่น้อง ผักบัว ผักอันพลูคาว ผักสลัด ผักหอมป้อมพี่น้องหรือผักซี่บ้านเฮามามามากินน้องสาว หมกใส่ว่าอีตูหอมๆพี่น้อง ผู้ข้าวกำลังงามพี่น้องช่วง พอได้กิน ยังบ่ออกลายดอกค่ะ ฮ้อนฮ้อนดอกพี่น้องมื้อนี้ เยอรมันก็ได้ ผักเขาก็ใส่อันพริกร้อนเนี่ย เผ็ดดูพี่น้อง ใส่ผักอีตู ผักชี เบิดอยู่นี่พี่น้องของแซ่บ กำลังฮ้อนๆว่ะผักอีตู หมกหน่อไม้กับผักพลูคาว เข้ากันคักค่ะ สาวานอนกินได้ทุกผักพี่น้องมักผัก กลับกลับมาบ้านรอบนี้คือมีโอกาส สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ เมนูที่ พอมักกินคือหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ มักเลยเด้ แต่กี้กินหมกหน่อไม้เนี่ย เมื่อใดได้กินหมกหน่อไม้ป่นเนี่ย <coughs> หน้าบูดพี่น้อง พากินแต่หมกหน่อไม้หลายอย่างเงี้ย อาหารที่อร่อยแต่กี้คือมาม่า เขาเฒ่ามากก็ โหยหาสิ่งที่เคยกินตั้งแต่ตั้งแต่น้อยๆค่ะ พออายุหลายมาก อืม โหยหาสิ่งที่เราเคยเจอแต่น้อยๆพี่น้อง บ่รู้ว่าทุกคนสิเป็นคือสาวนอนบ่สาวนอน ป่นมักกินอิหยังสิค่ะหมกหน่อไม้แต่กี้ กินคุมื้อหลายมันเปิดค่ะ สมัยเป็นเด็กน้อย <coughs> ช่วงนี้ก็ไคพี่น้องบ่ได้ซื้อผักกินเอง ผักจากสวนสาวนอนมาทั้งนั้นเลย สาวนอนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขามากินข้าวนำกันแซ่บๆเนาะ มาเบิ่งว่าเทื่อหน้าสาวนอนสิพากินหยังพี่น้องแล้วก็มาเบิ่งว่าสาวนอนสิพาเฮ็ดหยังค่ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจสาวนอนเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย